สวัสดีทุกท่านนะครับ บอร์ดเครื่องซักผ้า Panasonic นะครับ ตัวนี้นะครับรุ่นหม้อแปลงใหญ่ นะครับ ปกติตัว ที่ทำคลิปบ่อยๆ จะเป็นตัวหม้อแปลงเล็กนะครับ เป็น switching ตัวนี้เป็นหม้อแปลง ธรรมดาแล้วนะครับหม้อแปลง IE แต่ว่ามันหุ้ม ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นแกน IE แหละ แต่ว่าหุ้มพลาสติกอีกชั้นหนึ่งนะครับ อาการ เปิดเครื่องไม่ติดนะครับ ตัวนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ก็มาชี้จุดให้ ตัวเช็คกันนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูก่อน ยังติดอยู่ไหม ติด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  สายไฟอยู่ไหนวะ ตรงไหน ตรงนี้แหละ ยังติดอยู่นะครับ สาย pressure ลืมไปหนึ่งเส้น มอเตอร์หมุนนะครับ อันนี้ test ให้ดูเฉยๆนะ นำเข้านะครับ โอเค ขึ้นเลย อยู่ น้ำเข้า โอเค นะครับ ก็ สำหรับอาการ ตัวเปิดไม่ติดนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ หม้อแปลง ครับหม้อแปลงขาดนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ อย่างเช่นกับตัวบอร์ดรุ่น อื่นๆนะครับ ก็ หม้อแปลงชอบขาดนะครับ ตัว พานานี่นะครับ แล้วก็สำหรับตัวนี้นะครับ จะบอกว่าหม้อแปลงขาดไม่ใช่หม้อแปลงขาดนะครับ จะเป็นจุดอื่นนะครับ ก็โดยส่วนใหญ่นะครับ บอร์ดเครื่องซักผ้ามันจะมีชุดไฟ2ชุดนะครับ มันประมาณว่าไม่ใช่ จะเรียกว่า2ชุดไหม คือไฟ ตัวเนี้ยมันมีไฟหม้อแปลงออกมาปกตินะครับ ไฟ 12 โวลต์ไฟ เลี้ยงวงจรปกตินะครับ ก็ ตรงนี้วัดได้จากตัว pressure นะครับ มีไฟ ขั้ว pressure ตรงนี้นะครับ มันจะมีไฟ ก็แสดงว่า ตัวหม้อแปลงนี่ยังทำงานได้นะครับ ทีนี้ ไฟอีกชุดหนึ่งนะครับโดยปกติมันจะมีไฟอีกเส้นหนึ่งที่ ดึงจากตัว 220 เลยนะครับผ่านไดโอดผ่านตัว R นะครับก็ บอร์ดหลายรุ่นจะใช้แบบนี้นะครับ บอร์ดหลายรุ่นจะใช้แบบนี้อย่างเช่นตัวนี้นะครับ บอร์ดรุ่นนี้เนาะ ก็ นี่ เอาขั้วเข้า ตรงนี้เป็นขั้วหม้อแปลงนะครับ2ขั้วนี้นะครับอันนี้ไฟ220เข้ามา220เข้ามาเข้าหม้อแปลงตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าหม้อแปลงนะครับก็จะมีสายเส้นนี้ลายปริ้นเส้นนี้นะครับผ่านไดโอดนะครับ ฝั่งลบเนี่ย อุ้ย ซิลิโคนยังไม่แห้งดีเนาะ น้ำยา จะผ่าน ไดโอดฝั่งลบนี้มานะครับก็เป็นไฟลบเนาะ ผ่านตัว R ผ่านตัว R มานะครับก็เพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วนะครับก็ ชุดไฟชุดนี้มันมีปัญหาอยู่นะครับคือ วัดตรงนี้ นะครับ ไฟมาถึงแล้วหม้อแปลงแน่นอนว่ามันมาเลยละว่ามันหม้อแปลงมันใช้ได้อยู่แล้วเนาะ ทีนี้ผ่านไดโอดมาก็ยังมีไฟอยู่นะครับวัดไฟอยู่ แต่ว่าพอผ่าน R ตัวนี้นะครับ 56K โอห์ม นะครับสีอาจจะไม่ชัดเนาะเป็น 56K โอห์ม นะครับ56ก็ เขียวน้ำเงินส้มนะครับ เป็นอนุกรมนะครับ2ตัว56 2ตัวครับอันนี้อยู่ด้านบนตัวนี้ผมซ่อมผมต่อใส่ตัวด้านล่างนะครับ หรือว่าการซ่อม ไม่จำเป็นต้องผ่าบอร์ดก็ได้นะครับใช้การจ้ำ กับตัวเดิมทางด้านบนเลยก็ได้นะครับหากตัวนี้ขาด เดี๋ยวค่อยไปดูข้างบน นะครับก็มีอนุกรม2ตัว ตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าไป เลี้ยงวงจรนะครับเป็น ไฟเช็ค AC นะครับตัวนี้ ก็ นะ นี่มาดูข้างบนนะครับ นี่นะครับ ก็ใช้วิธีการตัดขา ตัว R นะครับ แล้วก็จ้ำ คร่อมนะครับหรือว่าจะไม่ตัดก็ได้นะครับ ใช้การคร่อมเลยนะครับก็จะเหนียวหน่อยก็ทำความสะอาดไป นะ แล้วกลม2ตัวมานะครับ หรือ ถ้าหาไม่ได้เนาะ56เราก็ใช้วิธีการ ขนานอนุกรมอนุกรมขนานนะครับตามสูตรตัว R นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องเป็น 56K โอห์มเป๊ะๆก็ได้นะครับ pressure ตรงนี้นะขั้ว pressure นะครับ วัดไปนะครับประมาณ2โวลต์กว่าๆครับถ้ามีไฟแสดงว่าหม้อแปลงใช้ได้อยู่ไม่ขาดนะครับ แล้วก็ เช็คตัว R นะครับว่าขาดไหม หม้อแปลงตัวนี้นะครับ ถ้ามันขาดนะครับ เผื่อไว้เนาะ ถ้าไฟ 10ถ้าไฟ pressure ไม่มีนะครับ จุดวัดตรงนี้แหละ จุดวัดตรงนี้ เดี๋ยวดูให้ ใช้หม้อแปลงของ LG ได้นะครับ เป็นตัว 12 โวลต์แปลงเอา หรือว่าใช้ บอร์ดแปลงก็ได้นะครับ จุดวัดไฟ 12 โวลต์ โอ้โห ดูยากนะครับ เดี๋ยว มันมีบอร์ดหนึ่งอะ เละคือกัน นะ ไม่หาละ ว่าจะหาจุดวัดไฟ 12 โวลต์ให้ กลับมาวัดที่ pressure นั่นแหละ โอเค นะครับ ก็ลองไป ตรวจเช็คดูนะครับ บอร์ดรุ่นนี้ไม่มีผลิต น่าจะไม่มีแล้วนะ หายากมากนะครับ มือสองยังหายากเลยนะครับ มือสองยังหาไม่ได้นะ แต่ตัวพานานี่ทนมากเลยนะครับ หลายรุ่นหลายบอร์ดทนมากเลยนะครับ ภาค ของพานานะ ภาค เรียกว่าอะไร ขับมอเตอร์ ภาคขับ ตัวโซเลนอยด์ต่างๆเนี่ย ไม่ค่อยเสียเลย ภาคปุ่มกดก็ไม่ค่อยเสียนะครับ ส่วนใหญ่ก็ ที่เจอบ่อยมากเลยคือมีแค่พวกชุดไฟหม้อแปลง อย่างเดียวนะครับ โอเคนะครับ วิธีป้องกันก็ ถอดปลั๊กนะครับ ถ้าเสียบปลั๊กไว้ก็ ตัวพวกนี้มันทำงานตลอดนะครับ จะทำให้ มันพังไว โอเคครับ